คุณผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆนะครับของฮิโนต้านะครับมานำเสนอนะครับผมที่อยู่ข้างหน้านะฮะแนะนำกันเลยดีว่าที่จริงมีที่มาที่ไปด้วย
ครับผม
นวัตกรรมใหม่นะครับโฉมใหม่ของฮิโนต้าให้เสี่ยโอรานแนะนำเลยครับ
ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ใช้สำหรับในงานเกษตรโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะไปติดรถอีแตนหรือรถไทยแลนด์หรือบางคนก็เรียกรถอีแต๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือเป็นรถที่ต่อในบ้านเรา
ครับผม
เพื่อเอาไว้บรรทุกสินค้าเกษตร อย่างเช่น อ้อย มันสำปะหลังข้าวอย่างเงี้ยครับก็จะทุกปริมาณเยอะๆก็จะใช้รถ ผมขออนุญาตเรียกเป็นรถอีแตนแล้วกันรถอีแตนตัวเนี้ยเป็นตัวรถบรรทุก
ครับผม
นะฮะเครื่องยนต์ที่จะใช้ในรถอีแตนพวกนี้เนี่ยก็จะมีหลายแรงม้านะครับถ้าคันเล็กๆก็ตั้งแต่11แรงม้า
ครับผม
นะจนถึงคันใหญ่ๆสูงสุดของเราก็มีถึง21แรงม้า
นี่ก็คือ
ครับ
เรื่องราวของเนี่ยครับมีชื่อว่า
เครื่องยนต์ตัวนี้อันนี้จะเป็น EDI จะเป็นยี่ห้อ
EDI
EDI
นะครับ EDI 160D
ครับ D plus
Plus ด้วยนะครับ
ครับ
มีประวัติอยากให้เล่าเรื่องราวของเรื่องของ EDI หน่อยครับของ Hinota
เดิมทีเลยเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นฮิโนต้านะครับเราก็จะทำ เครื่องยนต์ยี่ห้อ EDI ซึ่งตอนนั้นเนี่ย EDI ก็ถือว่าเป็น แบรนด์ที่ของคนไทยโรงงานผลิตอยู่ที่สระบุรี
ครับผม
ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ของไทยเจ้าเดียวในเมืองไทยเนี่ยแหละที่ผลิตเองแล้วก็จำหน่ายเองนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มมีแบรนด์เป็น Fighting Brand ขึ้นมาก็เป็น Hinota
ครับผม
นะซึ่ง EDI ปัจจุบันเนี่ยก็จะเราก็จะยกอยู่ในกลุ่มที่เป็นระดับพรีเมียมคือสินค้าเกรดคุณภาพสูง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีสินค้าก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้ยังใช้เป็นแบรนด์ EDI อยู่
ครับผม
ครับแต่ก็คืออยู่ในโรงงานเดียวกับ Hinota
แล้วก็นี่คือโฉมใหม่นะฮะ
เป็นโฉมใหม่ครับ
เป็นโฉมใหม่
เป็น plus
ความโดดเด่นนะครับเรื่องราวของ EDI 160D Plus
ฮะ รุ่นนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นระบบหัวฉีด direct injection ประหยัดน้ำมัน แรง ครับ
เรื่อง
แรงเวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยครับพุ่งเลยครับ
<laughs> ถ้าพูดถึงเหมือนรถใช่ไหมฮะออกตัวอย่างเงี้ย
ถ้าเราขับรถนะครับก็แค่แตะมันก็ไปละ ยิ่งบรรทุกเยอะๆนะฮะยิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเรื่องของกำลังแรงม้าเนี่ยเราสูงสุดถึง21แรงม้าเพราะฉะนั้นสามารถที่จะ บรรทุกน้ำหนักได้มากแล้วก็เรื่องของ ระบบ direct injection เนี่ยช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วย ฮะ
นี่คือความโดดเด่
ครับ
นนะครับและที่อยู่วันนี้ที่เราถ่ายก็คือเรื่องของสถานที่โรงงานที่สระบุรีนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะต้นต่อของที่มาก็ที่นี่เป็นที่ประกอบแล้วก็ส่งออก
ส่งออกเราก็จะมีขายในประเทศแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยครับ
มีออเดอร์ต่างประเทศด้วย
มีครับ
โอ้โห
มี ก็จะรอบๆแถวบ้านเรานะฮะแล้วก็ไปทางฟิลิปปินส์อินโดนีเซียประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับผม ชาวเกษตรกรที่จะใช้ เป็นชาวประเภทไหนครับชาวสวน
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวไร่กับชาวนา เพราะว่าในชาวไร่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไร่มันสำปะหลัง
ครับผม
แล้วก็ไร่อ้อยครับส่วนชาวนาก็ที่ทำนาทั่วไปเลยที่เขาใช้รถอีแตนกันเพื่อบรรทุกผลผลิตกับเพื่อการ ทางการเกษตรครับ
ในการเคลื่อนย้ายผลผลิตทางการเกษตรนะฮะ
ใช่ครับ
เพื่อเนี่ยสู่มือสู่ตลาด
ใช่เพราะว่าฮะ
ให้แบบ ผู้บริโภคกัน
เครื่องต้องเล่าประวัตินิดนึงรถอีแตนหรือรถไทยแลนด์หรือที่เขาจะเรียกกันจะเป็นภาษาท้องถิ่นทำไมมันมีถึงมีหลายชื่อรู้ไหมฮะ เพราะ
ทำไมล่ะครับ
ว่ามันเป็นรถที่ประกอบที่บ้านเราตัดต่อเขาเรียกอะไรอ่ะ สร้างเอง
ครับผม
อย่างแถวชัยภูมิเนี่ยเขาจะเรียกเป็นรถอีแตน
คือเขาเรียก ตามแต่ละพื้นที่ภูมิภาคเรียกก็ไม่เหมือนกันแต่การนำไปใช้นะการไปนำพัฒนาเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ วัตถุประสงค์ในการใช้งานเหมือนกัน ส่วนถ้าเป็นทางแถวอุตรดิตถ์
ครับ
ก็จะมีอู่ต่อใหญ่อีกเหมือนกันแถวนั้นเขาก็จะเรียกเป็นรถไทยแลนด์
ครับผม
ครับ ก็แต่ว่ารูปแบบก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ครับผม
ฮะทาง อุตรดิตถ์เนี่ยรถเขาก็จะยาวๆนะฮะก็ทุกกันก็ประมาณ4ตัน5ตัน
ครับผม
แต่ว่าจะเน้นพวกข้าวแต่ถ้าเป็นทาง ชัยภูมิโคราช
ครับผม
แถวนี้เนี่ยจะเน้นที่บรรทุกข้าวอ้อยข้าวมัน คืองานจะหนักกว่าโหดกว่า แล้วเขาจะต่อได้ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่า เขาจะใช้ถึง6ล้อต่อเป็นแบบ6ล้อแล้วเป็นยกกระบะดำได้เลยแบบไฮดรอลิก เทได้เลย
คนไทยนี่หัวเรื่องด้านการนะ
ใช่
ค้นคว้าคิดค้น
ใช่ครับ
ดัดแปลง
ดัดแปลงนี่ถือว่า สุดยอด
เพื่อมาอำนวยความสะดวกในการทำงานตอบโจทย์
ตอบโจทย์ใช่ตอบโจทย์ให้กับเขาได้คล่องตัวที่สุดฮะนี้เราก็เลยมีเครื่องยนต์ กำลังแรงสูงพอที่จะไปตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรในกลุ่มนี้
ครับผม
ครับเราก็เป็นเครื่องยนต์ที่ถือว่ากำลังแรงม้ามากที่สุดในเมืองไทยแล้วคือ21แรงม้า
ครับผม อันนี้ก็คือเรื่องอำนวยความสะดวกให้กับนะครับชาวเกษตรกร
ครับ
มีเรื่องของแนวทางในอนาคตนะครับกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆแนวคิดค้นคว้า
ตอนนี้เนี่ยมีทาง เป็นลูกค้านะครับที่เขาได้ซื้อเครื่องยนต์ของทาง
ครับ
EDI เนี่ยไปประกอบกับปั๊ม ซึ่งเมื่อก่อนเขาใช้ เครื่องยนต์4สูบ
สี่สูบครับ
จากมือสองญี่ปุ่น
ฮะ
นะครับ แล้วเขาก็ยิง น้ำเนี่ยขึ้นเขา3กิโล ขึ้นเขานะฮะ3กิโลต้องใช้เครื่องใหญ่
ต้องใช้คำว่ายิงเลย
ใช่คือเพราะว่าตัวน้ำตัวนี้มันเป็นปั๊มหลายเขาเรียกว่าหลายใบพัด
ครับ
ฮะแรงดันจะสูงมากเพราะฉะนั้นมันต้องการส่งน้ำในปริมาณที่มากและไกลแล้วก็ขึ้นสูง ต้องใช้เครื่องยนต์ใหญ่แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเอาเครื่องยนต์ของ EDI เนี่ยนะครับ ไปประกอบกับปั๊มตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างคือ การบริโภคน้ำมัน
อืม
สิ้นเปลืองน้อยกว่าเยอะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รอบเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ดีเซลรอบปานกลาง
อืม
ก็คืออยู่ที่
ครับผม
2,200 รอบต่อนาที ครับ
อืมที่พูดถึงเรื่องรถเนี่ยไม่ใช่แล้วครับนี่ฮะผมเห็นมีกุญแจด้วย
อ๋อ อ่ะกุญแจ ก็ ตัวนี้เนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเนี่ยเราจะต้องใช้ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะใช้มือควงเขาเรียกว่าเป็นมือควงเพื่อที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์แต่ตอนนี้เราไม่ต้องละ
ครับ ในยุคก่อนเนาะ
ในยุคก่อน ถ้าผิดจังหวะฟันจะบิ่น
ใช่ไหม ใช่ครับมันดีดเข้าเลย
มันดีดเข้าเลยใช่ก็ตอนนี้ฮะเราก็พัฒนามา ใช้เพียงแต่กุญแจ
ครับผม
เสียบ สตาร์ทได้เลยเหมือนรถยนต์ปกติ
อืม
ฮะ เราก็จะมีตัวเป็นมอเตอร์สำหรับสตาร์ท
อันนี้ ครับผม
ติดตั้งเข้าไปเราเป็นรุ่น Electric Start
นี่อธิบายขยายความอีกทีครับเรื่องของ Electric Start
Electric Start เนี่ย เป็นตัวฉุดเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์หมุนเพื่อที่จะเริ่มการทำงาน
ครับผม
โดยที่เราใช้กำลังไฟฟ้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนมาเป็นพลังงาน
ครับผม
ครับทำให้เราไม่ต้องใช้แรงในการที่ต้องไปหมุนเราแค่ใช้เรื่องของตัว
ฮะ
กำลังไฟที่ผ่านมอเตอร์นะครับ
อืม
เป็นตัวฉุดกำลัง
ครับผมรุ่นนี้ กับรุ่นนี้อยู่ด้านหลังครับรุ่นเล็กมีความแตกต่างกันไหมครับกับเรื่องการสตาร์ท
ครับ รุ่นเล็กเราก็ไม่มีครับเหมือนกันก็คือมีทั้ง2ระบบเหมือนกัน
ครับผม
ครับที่จะเป็นใช้มือควงธรรมดากับเป็นใช้
ครับผม
Electric Start
ครับผม
ในส่วนของ การดีไซน์เนี่ยเครื่องใหญ่ของเราเนี่ยถังน้ำมันจะใหญ่เราก็เลยดีไซน์ตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ใต้ถังน้ำมันหลบเพื่อความสวยงามเราดูแล้วว่ามันจะไม่เกะกะข้างนอก
ครับ ครับผม อยู่ข้างในเนี่ยฮะ
ใช่ครับอยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในนี้
อยู่ข้างในแต่ส่วนตัวเล็ก
ตัวเล็กเราจะดีไซน์ให้อยู่ด้านหน้า
อ๋อมันจะมีอยู่ตัวด้าน
ใช่อยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก
นอก นะครับเพื่อว่าทรง body เขาจะกระทัดรัด
เพราะว่าถังน้ำมันเนี่ยของเครื่องเล็กมันจะเล็กไงถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปปุ๊บน้ำมันมันจะใส่ได้น้อย
มันอ๋อ มันกินเนื้อที่ อืม
เพราะว่าโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยมันจะต้อง ทำงานได้ต่อเนื่องถึง12ชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำมัน
เมื่อมีพื้นที่ในการบรรจุน้ำมัน การทำงานเขาได้ยาวนาน
ครับ
ด้วยของระบบแรงเคลื่อนด้วย
เป็นในส่วนของมาตรฐาน
แรงม้าด้วย
อุตสาหกรรมครับหรือมอก.
นี่ฮะมีเห็นมี
ครับ
อะไรฮะ
เครื่องยนต์ของเราทุกรุ่นนะครับเราได้รับมาตรฐานมอก. 767 2551 ทุกเครื่องยนต์
ครับผมอยู่ ตรงไหนครับตรงไหน
ครับตรงนี้ฮะตรงนี้เราจะแปะอยู่ที่ตรงด้านบน
นี่ลองใกล้ๆมือน้องก็นี่นะฮะ
ฮะ
โอ้มีโลโก้ด้วย EDI ติดด้านหน้ามีไฟด้วยครับผม
ใช่ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ครับมีอันนี้จะอันตัวนี้ไฟตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่า มันจะทนแรงกระแทกได้สูง
ครับผม
นะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นเป็นพลาสติก
ครับผม
หรือเป็นอะไรเงี้ยมันจะไม่แข็งแรงไม่ทนทานไม่ใช่ครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเอาค้อนมาทุบยังไม่แตกเลย
ครับ พลาสติกเงี้ยฮะ
ใช่ครับอันนี้คือทนทานมากเป็นวัสดุเกรดพิเศษ
ทนทานครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันเป็นจุดเสี่ยงที่บางทีมันจะถูกอะไรกระแทกมาเพราะฉะนั้นเราต้องใช้วัสดุที่แข็งแรงพอ
อืม อืม
ครับ
โอกาสที่จะโดนกระทบนะฮะ
ใช่
แล้วก็จะสูญเสียเนี่ยเราก็เลยเล็งความสำคัญเรื่องความทนทาน
ครับ
เป็นสำคัญนะฮะแก่ผู้บริโภคนะครับชาวเกษตรกรเป็นหลัก
ใช่ ใช่ครับแต่ยังไงผมก็อยากจะขอเน้นย้ำว่าในเรื่องของแรงม้า
นะฮะ
เครื่องยนต์ของเราเนี่ย21แรงเต็ม นะฮะเราไม่ว่าจะซีรีส์ไหนก็แล้วแต่รุ่นไหนก็แล้วแต่เต็มทุกแรงม้าเต็มทุกรุ่นเราบอก11แรงม้าก็คือ11แรงม้า
อืม
เราจะแบ่งเป็น2ซีรีส์ใหญ่ก่อนนะฮะซีรีส์ใหญ่ก็คือเครื่องยนต์ตั้งแต่16แรงม้า
ครับผม ครับผม
18แรงม้าแล้วก็21แรงม้า
ครับผม
นะครับส่วนอีกซีรีส์หนึ่งกลุ่มเล็กก็จะเป็นตั้งแต่ 9.5 แรงม้า 11 แรงม้า12แรงม้าแล้วก็14แรงม้า
อืม มีให้เลือกสรร
มีให้เลือก
เนี่ยฮะ
แล้วแต่ความต้องการมาใช้งานนะเดี๋ยวนี้
ครับผม
เกษตรกรก็เริ่มนิยมเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าใหญ่ขึ้น
แรงมาเยอะหรือใหญ่
เยอะขึ้นมากขึ้น
เยอะขึ้นครับทำเรื่องราวของเนี่ยฮะ เรียกว่าเครื่องยนต์เครื่องอำนวยความสะดวกให้ชาวเกษตรกรนะครับ มีเรื่องแนวความคิดในการช่วยเหลือพัฒนาชาวเกษตรกรอย่างไรบ้างครับสำหรับ ฮิโนต้า
ที่เรามองว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในระดับรากหญ้าแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่หรือต้นไม้เล็กถ้าไม่มีหญ้ามันตายหมด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็อยากจะ ตอนนี้เนี่ยเรามีโครงการก็คือเราได้มอบเครื่องยนต์ให้กับ
ครับผม
สถานศึกษา นะครับให้กับเด็กที่ อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับตัวนี้เพื่อให้เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของ เครื่องยนต์ นะครับ เรามอบให้กับ ตามอาชีวะต่างๆตอนนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราก็จะทำไปอีกเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม
นะครับเพื่อให้ เด็กที่เขาได้มีโอกาสเรียนตรงนี้เนี่ยได้ศึกษาตรงนี้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วส่วนใหญ่น้องๆที่เขา มาเรียนตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าลูกหลานชาวนาทั้งนั้น
อันนี้สำหรับเยาวชนใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องราวของเกษตรกรโดยตรงล่ะครับอย่างเช่นให้ความรู้เรื่องการทำเกษตรเรื่องการดูแลดินเรื่องการปลูกพืชเพาะเพียงล่ะครับ
ใช่ ในส่วนของเกษตร ชุมชนนะฮะเรามองว่าเป็นเกษตรชุมชนแล้วกันตอนนี้เนี่ยผมก็มีโครงการให้ กลุ่มชาวบ้าน
ครับผม
นะครับที่อยู่รอบๆบริเวณโรงงานเราอยู่ใกล้ๆโรงงานเราเนี่ยที่เขา
ครับผม
ปลูกข้าวบ้างทำอะไรบ้างเนี่ยนะเขาจะมีที่เหลือใช่ไหมเราก็เอาเขามานะครับมาพูดคุยกัน นะครับมาปรับในเรื่องของแนวคิด
อืม
ว่าสิ่งที่เขาเคยทำอยู่เนี่ยมันมีรายได้ยังไงวิธีการเป็นยังไง
ครับผม
แล้วใช้อะไรในการผลิตในการทำซึ่ง จากเริ่มต้นเราศึกษาตรงนี้มาปุ๊บเนี่ย
ครับผมเนี่ยฮะ
ผมถามว่า วันนี้เนี่ย ปลูกผักปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาทำเป็นไหม ทุกคนเงียบหมด รู้แต่ว่าพอปลูก ไถเสร็จปุ๊บก็ปลูก หยอดหว่าน
ก็คือจากเรื่องประสบการณ์ที่เรื่องของทางเสี่ยวลานที่ได้เรียนรู้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับปราชญ์ต่างๆชาวบ้านนะฮะก็นำความรู้เริ่มต้นโดยพัฒนาจากกลุ่มใกล้ตัว
ครับ ใช่
ก็คือ
คนที่ใกล้ตัวเรา
พนักงาน
พนักงานด้วยครับพนักงานด้วยแล้วก็ในส่วน
นะฮะพนักงานเนี่ยนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะ
ครับ
เรื่องราวดีต่างๆนะครับมากมายเนี่ยก็มีอยู่ในแฟนเพจ
ในแฟนเพจของ Hinota Thailand ครับ
ครับผม Facebook นะครับ
ใน Facebook
พิมพ์ได้เลยครับ Hinota Thailand
ครับเข้าไปใน
หรือเรื่องราวของข้อมูล ทางเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ
ต่างๆนะครับ มากมายเยอะมาก
ครับ
นะฮะแน่นอนนะนี่ EDI มีแน่นอนครับ EDI 160D
ครับ
เข้าไปพูดคุยได้หรือสอบถามได้
ครับ
นะฮะมี center แบบโทรโดยตรงไหมครับ
มีครับเรามีเบอร์ตรงครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ 0899007779 ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆนะฮะเกี่ยวกับนวัตกรรมนะฮะ
ครับ
โฉมใหม่ EDI
160D Plus
160D นะ Plus ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปทิ้งท้ายนะฮะเดี๋ยวนี่ฮะ เราก็มอบของจริงของแถมเป็นที่ระทึกให้กับน้อง
เป็นที่ระทึก ครับให้กับน้อง
ใช่เหรอครับ อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ ซื้อเครื่องยนต์ของเราทุกตัวเรามีแถมน้ำมันเครื่องให้ด้วย
ครับผม
ครับ
หนักไหมฮะ ก็ยกต่ำๆหน่อยครับ โอเคนะฮะ นี่ของแถม
ของแถมครับเราแถมให้เลยเป็นน้ำมันเครื่อง
เป็นน้ำมันเครื่อง ครับผม
ทุกเครื่องเรามีแถมน้ำมันเครื่องให้
ไม่ว่าเครื่องเล็กเครื่องใหญ่
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือโปรโมชั่นดีๆ
ใช่ครับ
ครับกับฮิโนต้านะครับก็ดังสโลแกนที่ว่านะครับ
ครับ
คนขายมั่นใจนะฮะ
คนใช้ชื่นชอบเครื่องยนต์เกษตรต้องฮิโนต้า
ครับผม
เกษตรกรทั่วไทยไว้ใจฮิโนตาเครื่องยนต์ทนทานใช้งานได้นานเกินใคร ชาวนาชาวไร่ใช้ฮิโนตา เอาไว้